สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วไม้ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องกับอาจารย์ตาย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
<laughs> ก็ส่งหน้าปุยลุยใส่อีพอ
เฮียออกพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดหยังก็ตอนนี้อีพอ
คลิปนี้นำเสนอบ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องคลิปนี้นำเสนอ วิธีก่อจอมแห
โอ้ก่อจอมแห
แบบง่ายๆ
โอ้
แต่ว่าได้ผลเกินคาดเพิ่นเอิ้นว่าแข11ก่อแบบใดให้แม่ลำเภาถ่ายลงให้พี่น้องเขาได้เบิ่งว่า
<laughs> โอเค อะ
คือสูตรผมก่อคือก่อง่ายๆให้พี่น้องเฮาคือ บอกสู่พี่น้องเฮาฟังนะคือเฮ็ดแบบง่ายๆ
อัน
ผู้ลางคนเพิ่นก็ถักเป็นจอมดอกบัวเด้แต่ว่านี่บ่ได้ถักเป็นจอมดอกบัวถัก้เป็นดูกงู
โอ
ดูกงูถักไปได้ถักให้พี่น้องเฮาเบิ่งเริ่มต้นเฮาตอกตะปู
เริ่มต้น
หลักหนึ่งหลักหนึ่ง
ตอก
กะ
ตะปู
ประมาณจัก1นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว <laughs> เป็น4นิ้วพี่น้องเฮาก็แบ่งเครื่องเฮาก็
สี่นิ้วบ่นี่
แม่น <laughs> สี่นิ้วเฮาก็เอาแล้วแต่ความสั่นความยาวเฮาก็
เออ
เอาได้เฮาเกี่ยวเป็นสีได้พี่น้องนี่เกี่ยวมันได้แบบนี้ นะครับคือสองฝั่งเฮานับเบิ่งเวลาเฮาทบกันเข้ามาแล้วทบกันเข้ามาแล้วให้มันได้11แข หรือว่า10 11ตอง
โอ
หรือว่ามันสิ้เกินก็บ่
เกี่ยว ได้ 11รอบนี่แหละมันวะฟังละ11 เตี่ย
แม่นฟัง บ่ฟังละ6รอบ
โอ
นับให้มันได้ฟังละ 6ฟังละ6เวลาเฮาทบกันเข้ามามันสิได้12เฮาก็ตัด
้ โอ้โอ้
เฮาก็เอาไฟเฮาจุดออกอันนึงนะพอเฮาจุดแล้วเฮาก็ถักแบบนี้พี่น้องเพิ่นเอิ้นถักดูกงู
โอ
ถัก้ดูกงู
อันนี้เกี่ยวพอแล้วเนาะนี่
ใส่ พอแล้วใส่คือใส่กีม2อันกีม2อันแบ่งครึ่ง ถักมานี่เฮาก็สอดแบบนี้ได้พี่น้อง เอากีมเฮาวางมานี่ง่ายๆ เอาเดี๋ยวหาตะปูไหมล่ะจาน แล้วก็นี่พี่น้องเฮาก็ดึงเข้ามาเลย พี่น้องเห็นบ่มันสิเป็นแบบ
เห็น
นี่มันสิเป็นดูกงูแบบนี้โอ้ยเล็บมือจะเป็นดำมันจะเป็น <laughs> อันนี้
ดำแล้ววันนึงไปตายแล้วไปดึงหญ้าอยู่เขา
แบบนี้บาดนี้เฮาเฮ็ดจังซี่อีกบาดนี้ แบบเฮ็ดแบบเดียวกันเฮ็ด
เฮ็ดคือกันทั้งสองทางโอ้กีมสองอันใส่กีมสองอัน
แม่นมันค่อยง่าย
เอ อกีมสองอันสอดข้างนี้กลับมาข้างนี้
สอด สอด พี่น้องเฮาได้เบิ่งดึงเขาแน่นๆพี่น้องนะครับ ปลายปั๊บ
บัดนี้เฮาเฮ็ดจักเที่ยเนี่ยอันนี้
ก็เฮ็ดไปจนว่าให้มันฮอดพี่ละ
โอ
ให้มันได้คือเหลือมันเหลือส่วนซ้ำกันเฮาสิถักไปเรื่อยๆ
้ฮะ โอ้มันเป็นจอมแหองค์โค้งเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ติ
แม่นอันนี้คือแบบง่ายๆคือสูตรง่ายๆพี่น้องสูตรง่ายๆผู้ลางคนเพิ่นก็อีพ่ออีแม่ผู้เพิ่นเป็นเซียนครับเพิ่นก็ถักดอกบัวนั่นล่ะเพิ่นว่าจอมดอกบัวแต่นี่ อันผมไปเรียนนำ
เรียนมาจากครูใดนี่
อันครูหน้าบ้านนี่ล่ะ <laughs> ครูเวท
<laughs> ครูเวท
ครูเวท
ครูเวทกับครูกัน
แม่นก็เลยมาถ่ายทอดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับให้พี่น้องเฮาได้
ถือว่า เฮ็ดอันนี้
ง่ายๆ
เพิ่นเอิ้นว่าแข11 แล้วก็
แข 11 แข 11
ก่อง่ายเนาะที่
ก็ง่ายๆ
แต่ว่าแบบอื่นก็มีหลายอยู่ดอกแต่ว่าแบบนี้แต่ละว่ามันจำง่าย
แม่นๆๆจำง่าย
พี่น้องเราก็อาจสิจำง่ายคือกัน
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งง่ายๆเลย เดี๋ยวถักไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิพอ
โอ้ตักไปเรื่อยๆ
มาเนี่ย แน่นติ๊กคือกันนะพี่น้องนี่ กีมมาสอดปั๊บเวียงวับทันทีเลย
ใส่กีมสองอัน
ใส่กีมสองอัน
กับตะปูสอง
แม่นแม่นกับด้ายลังเก้า
ดอก ด้ายก็สองเงียน
แม่นด้ายสองเงียนสอดด้วยกัน
เออเอาใส่ด้ายลังเก้า
แม่น คันเฮาใส่กีมสองอันมันสิง่ายมันสิถักง่าย มันสิสอดง่าย ปั๊บมันนี่เลย อันนี้สูตรง่ายๆพี่น้องสูตรง่ายๆ
เดี๋ยวนี้อาจารย์ต่ายลาวอันถักมาแล้วได้จักอันแล้ว แหได้จัก
หกเจ็ดผืนนั่นล่ะ
หกเจ็ดผืนแล้วแห
มื้อวานนี้ก็สู้ให้ไปผืนหนึ่ง
เราสู้
ได้ให้พ่อเพิ่นเอาลงไปไว้ใส่อยู่บุรีรัมย์
พ่อใดนี่
เสี่ยวแม่ลำเภา
<laughs>
วานนี้สู้ให้เพิ่นไปผืนหนึ่ง
จักศอกพ่อใหญ่ต่ายอัน
6 ศอก
ถักจักศอก 6 ศอก
6 ศอก 7 ศอกกันล่ะ
แหถี่ก็บ่ถึงกับถี่ก็บ่ถึงกับห่าง กำลังวัน
4 เซน 5 แห 4 เซน 5
โอ้ เพิ่นเอิ้น 4 เซน 5 ติส่ำนั้น
4 เซน 5
แต่ว่าแม่ลำเภาเห็นอาจารย์ต่ายถักได้หลายมาแล้ว ส่วนมากสิเป็นแห แต่แหห่าง
ๆ วันนี้สานแหถี่ ถี่คักเด้นี่พี่น้อง 4 เซน 5 นี่
4 เซน 5 ติ สาน 2 เซน 5 ยังได้ปลาซิว
โอ้ เอาสะดุ้งน้อยไปยกเอา
บ่พ้อกันโดนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่เดี๋ยวมื้อนี้แม่ลำเภาอั่นไปถ่ายคลิปสั้นอยู่
คลิปเรียว
คลิปเรียวเขาเจ้าเอิ้นเนาะ ก็ไปเรื่อยๆ ก็บ่ถึงกับว่าได้ถ่ายดูดอกพี่น้อง ถ่ายไปเพราะให้พี่น้องบ่ลืม <laughs> บ่ลืมแม่ลำเภากับอาจารย์ต่าย ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่านั่นล่ะ
เมื่อวานนี้แม่เลิศก็โทรมาเล่นนำเมื่อวานนี่
โอ้
ผมไปสู้แหอยู่อันทุ่งนาเมื่อวานนี่ แม่ลาวถามข่าวหาอยู่
แม่เลิศลาวมาเรื่อยๆล่ะ แล้วผู้นั้นผู้นี้ก็ทักมาเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ยังบ่ลืมแม่ลำเภากับอาจารย์ต่ายเด้อ เอาดิ มักหยัง มักเล็บมืออาจารย์ต่ายน่ะ ดำปี้ๆอยู่ เพิ่นไปลก เพิ่นไปเด็ดเคียผักบุ้งมื้อหนึ่งว่าสิไปอาบน้ำ บ่ทันไปอาบอยู่พี่น้อง เพิ่นได้ว่าเดี๋ยวข้อยก่อจอมแหแล้วก็จั่งสิไปอาบน้ำ เพิ่นว่า
มันจะเริ่มสิเป็นดูกงูไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่เป็นดูกงูก็เป็นดูกหยังบุนี่
<laughs> ว่าดูกพ่อใหญ่หวังตั๊ว
บ่ บ่ บ่
อีว่ามันดูก
อันนั้นแม่ดูก
อันนั้นแม่ดูกติ ว่ามันดูกพ่อใหญ่หวัง คนละดูกกันวะ
สิเป็นแบบนี้ไป เฮาจะค่อย
เอาใกล้ๆเนาะพี่น้อง
เราเห็นบ่
โอ้ นั่น โอ้ เป็นดูกมาเรื่อยๆ โอ้ งามตัวละเนาะ
เออ เป็นดูก
งามอยู่ งามอยู่
เดี๋ยว
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนว่ามันเป็นโล่งโค้งพุ้นแล้วแม่นบ่
จนกว่ามันพอดีกันพุ้นล่ะ เฮาจั่งค่อยมาทบเข้า มาทบเข้า
อันตะปูสองดอกแล้วก็เอา
กีมสองอัน
กีมสองอัน เกี่ยว เกี่ยว วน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 ให้มันได้ข้างละหก คือวนแท้ๆ วนหก หกแล้วแม่นบ่ หกแล้วบัดนี้ พอมามัดกลางมันสิทบใส่กันมันสิเป็น 12
12 เฮาก็เอาออกต่องหนึ่ง มันก็สิเหลือ
11 โอ้ เอาออกอันหนึ่งให้มันเหลือ 11
แม่น เพิ่นเอิ้นแค่ 11 ที่สำคัญเฮาต้องมีตังค์เด้พี่น้อง
จั่งง่ายเนาะ
บางคนก็ว่าบ่ใส่ตังค์ได้บ่ได้คือกัน
บางคนก็สิว่า อาจารย์ต่ายนี่ก็
จิกดิกจอกหลอกเฮ็ด
จิกจอกหลอกเฮ็ดแนวหาอยู่หากิน เฮ็ดไปพอพี่น้องพอได้อยู่บ้านอยู่ซ่อง
อันแห
พี่น้องเฮาก็สิถามเนาะว่า เฮ็ดหยังซุมื้อนี้เอาเฮ็ดกอกๆแก๊กๆนำบ้านล่ะพี่น้องนี่กำลังตก กล้าสิไปสามข้าวหว่านข้าวไว้ตั้งแต่ผัดหว่าน อันน้ำทันได้ อันบกจักเที่ยพี่น้องข้าวเน่าเบิดแล้วล่ะ อาจารย์ได้แล้วไปเอากล้าไว้ถ้าไปสาม <laughs> พาพี่น้องเบิ่งอาจารย์ต่ายเฮ็ดไปเรื่อยๆ
พี่น้องเฮาได้เบิ่งเฮ็ดง่ายๆดอกพี่น้องนะครับเฮ็ดง่ายๆ
แต่ว่าแม่นเราคนอันผู้เจ้าเฮ็ดเนาะพี่น้องสิว่าเอา อันสอบถามได้คือเก่าล่ะพี่น้องเด้อสอบถามได้
บางเทื่อคันเฮาเฮ็ดเองมันภูมิใจเด้อพี่น้องมันภูมิใจ
งามบ่ งามบ่งามกะ อยู่กับความภูมิใจเจ้าของคือเก่าแม่นบ่
ก็เป็นจอมแหคือกัน แต่ว่าเพิ่นขายเพิ่นได้ขายก็มีอยู่ดอก
เพิ่นเฮ็ดขายอยู่นำร้านก็มีแต่ว่าเฮาเฮ็ดเอาก็ได้เห็นบ่
เอาก็ได้มันเป็นความภูมิใจนะคือเฮาก่อเป็นเฮาสานเป็นเฮาสู้เป็นจังซี่นะพี่น้อง
อาจารย์ต่ายแล้ว อัน ไปหัดนำพ่อเวทมาแล้วก็แล้วได้มาเฮ็ดเอาเองไว้ เดี๋ยวนี้ สานพอได้นั่งเล่นยามเช้าเมีย ยามเช้าเมียมาจากไร่จากนา มาจากหัวจากสวนก็มานั่งสาน ยามมื้อเช้าก็พอตัวเจ้าของตื่น
ตื่นสานแห
ตื่นสานแหยามมื้อแลงก็ พอย่อยอาหาร สานแหแล้วจังนอน
นั่นล่ะก็สานแหตอนบ่โอ้ย
เอาพี่น้องว่าบ่ได้ยินอาจารย์ตากับมาลำเผาเว้า โดนแล้วเด้อผู้ลางคนก็ หากินใส่คนเด้อหาแดกดากคนเด้อคือจังการใส่ว่าล่ะเนาะหาแดกดากคนเอ้ยว่าอยู่ไสมาเนาะพี่น้องเฮาสิว่า <laughs> อยู่เฮียนนี่ล่ะพี่น้องไกลไปไกลมาแวะมาเล่นน้ำเด้ออยู่ทั้ง อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้องอยู่บ้านเราใหญ่ พี่น้องผู้ลางคนอ้าวเขาบ่ฮู้จักว่าหมู่เจ้าอยู่บ้านนี้พะนะไปเห็นกันนำตลาดตะลีไปเก็บเห็ดพ้อกันก็มีพี่น้อง ไปพ้อกันเอ้า มื้อนั้นไปตลาดนัดก็มี FC เพิ่นเอิ้นใส่ เพิ่นก็ว่าเอ้า ข้อยเป็น FC หมู่เจ้าล่ะเบิ่งหมู่เจ้าในโทรศัพท์อยู่ว่าซั่น อยู่บ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะโอ้ยเอาดีใจดีใจดีใจ พี่น้องเฮาเอิ้น ใส่ทักทาย ดีใจคือเก่าพี่น้องคิดฮอดพี่น้องคือหยังเด้ แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะตอนนี้แม่ลำเภาอาจารย์ตายพากันมาอยู่บ้าน ไปเดินทางไปไกลตัวนี่พี่ เนาะอาจารย์ตาย ก็เดินทางไปไกลเติบแล้วตัวนี้ จักหน่อย
ตั้งกันโยกเยกโยกเยกอยู่ ขาบ่เที่ยง ผ่านคนขาเดี่ยงดูเด้อ ไกลแล้วล่ะ
ไปเรื่อยๆ จ้าเอาหลังจากที่อาจารย์ตายแล้ว พอแล้วคือข้างทางนี้กับข้างนี้ท่อกันแม่นบ่
ท่อกัน
เออข้างทางนั้นก็ซ้ำกันโอ้บุ้ยมิบุ้ย
ไม่แท้พี่น้อง
ไม่แทกแม่นไม่จิ้มเขียวไม่แทกมันท่อกันแล้ว
แม่นเฮาก็จูดธูปบาดนี่บ่ได้ไหว้เด้อพี่น้องจูด
<laughs> จูดเฮ็ดหยังนี่โอ้จูด
จูดออกส่วนหนึ่ง
โอ้
จุด
โอ้ เนี่ย โอ้ เส้นหนึ่งออก
เฮาก็วางไว้นี่บาดนี้ วางไว้นี่ก่อนถูก แล้วก็ถอดตะปูออก
โอ้
ถอดตะปูออก แม่มันก็จะได้เป็นแบบนี้
โอ้ เป็นสองทาง
เป็นสองทาง
โอ้
แข็งเกเรเลย เฮาก็พับ
เฮ็ดได้บัดนี้
พับเข้า อึ๊บ ตาก็แฮงบ่ดี นี่
โอ้ โอ้ มันสิเป็นต่องจังซี่ อันที่ถักกันเป็นดูกงูนี่ก็ แม่นๆ ถักต่องจังซี่ ให้มันเป็นต่องจังซี่ติ
แม่น เป็นต่องจังซี่
โอ้
หาก็เคียน เดี๋ยวแทกดีๆ ก็ตาแฮงบ่ดี
โอ้ ไม่ใช่ เคียน
พ่อว่าเถาะ
ฮวบใส่กันนั่นแหละบ่
แม่น ฮวบใส่กัน
โอ้ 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 แล้วก็เป็นการฮวบใส่กัน แล้วก็มัดให้มันอยู่เลยแม่นบ่บาดนี้
เอาให้อยู่เลยบาด
เออ นี่ก็ โอ้ วิธีบ่ยากนะนี่พี่น้อง วิธีง่ายๆ
เคียนอย่างนี้
เอา หลังจากเคียนแน่นๆ แน่นๆ แล้วเพิ่นก็สิล็อก
ผ่ากลาง
เพิ่นก็สิล็อก โอ้ ล็อก ล็อกไว้
ล็อกไว้แน่นๆ
โอเค
ล็อกได้เรียบร้อยปั๊บ เป็น
ถือ
จอมแห
เฮาก็ล็อกออกแล้ว เฮาก็ตัด มันก็เป็นจอมแหเป็นในเลย โอ้ นั่นเขาไปสาน
แม่น
สานเอาแขลงไปเรื่อยๆ แล้วมันบ่
แม่น ง่ายๆ นะครับพี่น้อง ง่ายๆ เอา นี่ ครับ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันนี่
จ้ะ
เสร็จเรียบร้อย เป็นจอมแห
จ้ะ
จอมแหดูกงูนะครับพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ